บุ๊กกี้คนแพ้ข้าวเสนอเมนู วุ้นเส้นน้ำเงี้ยวกระดูกหมู วุ้นเส้นมังกรคู่เหมือนเดิมทำจากแป้งถั่ว 100% ลวกวุ้นเส้นในน้ำเดือดจัดๆเส้นอืดๆสไตล์บุ๊ก เทน้ำเงี้ยวที่เราสั่งมาลงไปให้หมด ร้านนี้ให้กระดูกหมูจุกๆไปเลย หลังจากที่เทน้ำเงี้ยวลงไปแล้วบุ๊กจะนำไปเวฟอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้น้ำแกงรสชาติเข้ากับวุ้นเส้น เวฟเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาประมาณนี้เลยทานได้ นี่คือการลองทานวุ้นเส้นกับน้ำเงี้ยวครั้งแรกของบุ๊กเลย ต้องขอบคุณมิตรรักทุกคนมากๆที่คอยแนะนำเมนูแปลกใหม่ ให้บุ๊กได้ลองอะไรใหม่ๆ สไตล์การทานของบุ๊กก็คือจะแกะเนื้อหมูออกจากกระดูกให้เรียบร้อยแล้วก็ทานทีเดียว เมื่อก่อนอยากกินข้าวมากๆ เลยไปตีกรอบขีดจำกัดการหาอาหารของตัวเอง คิดว่าอาหารที่ตัวเองทานไม่อร่อย ต้องขอบคุณตัวเองที่ปรับมุมมอง สรรหาอาหารรสชาติแปลกใหม่ให้ชีวิต เติมสีสันให้ชี